เอายังไงอะกลับไง เดี๋ยวนะคะทุกคน ปิดไงวะ ปิดงี้ อ๋อ ปิดงี้ วันที่ 9 ค่ะ ที่ตลาด ตลาดอะไรวะ เดี๋ยวก่อน หัวใจสลาย เพลงที่ร้อง เพลงที่ร้องชื่อเพลงอะไรคะ เพลงแรก เพลงแรก โลกของผึ้งค่ะ โยกเลยค่ะ <laughs> อะไรอะ พาร์ทเนอร์เบอร์ 5 เหรอ ตีลังกาไปเลยสิจ๊ะ พี่เบียร์เสียงดีมาก น่าจะไปประกวดค่ะผม พี่เบียร์ชอบ เบียร์เป็นคนชอบร้องเพลง ถ้าคนที่แบบรู้จักเบียร์เขาจะรู้ว่าเบียร์ชอบร้องเพลงค่ะ เพลงหัวใจสลายคือยังไง เจ๊เบียร์ตัวจริงปะครับ ใช่ แล้วมีใครตัวปลอมเหรอพี่ หนูตัวจริงนี่แหละ ตัวจริงนี่แหละครับ ตัวจริงนี่แหละครับผม คอมเมนต์อะไรที่มันรู้สึกว่า คอมเมนต์อะไรที่มันรู้สึกว่า ไม่รู้สึกแบบมันโอเคอะ พอถ้าเกิดอ่านไป อ่านไปก็เท่านั้น เข้าใจไหม ไม่อ่านดีกว่า ไปอ่านคอมเมนต์อื่นเงี้ย พี่จะกลับมาขายยำไหมครับ ขายค่ะ วันที่ 9 นะคะ ที่ตลาด The Mountain Food นะคะ ที่ศรีราชานะคะ ตลาด The Mountain Food ที่ศรีราชานะจ๊ะ You look beautiful ขอบคุณค่ะ สภาพนะน้องนะ ขอบคุณค่ะ ชลบุรีค่ะ เจ๊นอนได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะฟังนะ เป็นใครเหมือนเบียร์มั่ง ใครเป็นเหมือนเบียร์มั่ง ต้องฟังเรื่องผี เป็นใครเป็นเหมือนเบียร์มั่งวะ เหมือนโรคจิตอะ ฟังเรื่องผีนอนทุกวันอะ ฟังเรื่องผีนอนทุกวันอะ คอมเมนต์มันมีเยอะมาก คอมเมนต์อะ เรามี ตัวเราเองมีสิทธิ์ที่จะเลือกอ่านอะไรที่มันคอมเมนต์รู้สึกว่าโอเคเราจะอ่านเนี่ย ใช่ไหม เจ๊อย่าเพิ่งนอน กำลังจะนอนมากเลย เอ้ย กำลังจะนอนแล้วลูก พี่เบียร์เคยเจอผีไหม เจอในกระจก <laughs> ทำไมมากระตุกไม่ลงเหมือนกันน่ะ ใช่ครับ เลือกอ่านได้ ใช่ครับ พี่เบียร์เคยเจอผีไหม เคยครับ เคยครับ ไปขายยำแล้วครับ ขายละ ขายครับ ขายครับ เจ๊นอนได้แล้วครับ มันจะนอนครับผม ผมอยู่ชล ยินดีต้อนรับค่ะน้อง มีโอกาสแวะมาหาได้นะคะ แวะมาอุดหนุนได้ค่ะน้องขา รับงานคอนเสิร์ตไหมคะ ถ้าจะเอาลง ค่ะ คอนเสิร์ตไรเรา คอนเสิร์ตในทวิตเตอร์หรอ พี่เบียร์ชอบนักร้องคนไหนที่ชอบหญิงทิติการ แล้วก็ชอบตั๊กแตนชลดาค่ะ ชอบหญิงทิติการตั๊กแตนชลดา นักร้องลูกทุ่งรอบชอบหลายคนน่ะ ไปละลำไยค่ะ ฝันดีจ้า มีแต่คนด่า ไม่ค่ะ ถ้าเรามองแต่เม้นแต่คนด่าเราก็จะบอกว่าเราก็จะรู้สึกว่ามีแต่คนด่า แต่ถ้าเราอ่านแต่เม้นคนที่แบบ อะไรที่มันรู้สึกโอเค มันเป็นอะไรที่มันรู้สึกบวกบวกพลังบวก เราจะรู้สึกว่ามันมีแต่พลังบวกค่ะ เราเลือกรับได้ค่ะ เมื่อก่อนเบียร์อาจจะเป็นคนที่เลือกรับแต่พลังลบๆค่ะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า มันล้นพื้นที่สมองค่ะ เอาพลังบวกๆดีกว่า ไม่สนุกเลยมาอยู่กับเบียร์อยู่กับเบียร์สนุกค่ะอยู่กับเบียร์สนุกค่ะ ใครอยู่ข้างหลังเจ๊คะไม่ชอบไม่ต้องมาดูเบียร์ค่ะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ดูกับเบียร์ต้องบอกว่าเบียร์เป็นคนบันเทิง เป็นคนสนุกตลกบ้าๆบอๆอย่างนี้ค่ะ ค่ะ อยากกินยำได้ค่ะลูกค้าค่ะแวะมาอุดหนุนได้ค่ะ เจ๊เบียร์อายุเท่าไหร่เบียร์อายุ34จะ35ค่ะ แต่หน้าเบียร์ไป38 39แล้วค่ะ คอนเสิร์ตออนไลน์อุ้ยเด้อแต่มีคอนเสิร์ตออนไลน์ด้วยเหรอ คอนเสิร์ตออนไลน์ค่ะยินดีร่วมได้ปะคะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีอย่างยิ่งค่ะคอนเสิร์ตยังไงวะต้องบอกไปก่อนบางทีเบย์ก็ไม่เข้าใจนะเบย์ยิ่งโง่ๆอยู่เด้ ค่ะ แต่งตัวไปไหนเจ๊เฮ้อใส่นอนที่ละขา เบียร์มีเบียร์ก็เบียร์คิดว่าเออก็ อยากขอกินอยากกินยำขอพิกัดร้านอ่ะ ตลาด The Mountain Food ค่ะ ฟิลได้ไหมค่ะฟิลนี้ฟิลไม่ค่อยดีเลยค่ะฟิลกินได้ ดูแลจักแร้ยังไง งงไหม งงไหม งงจักแร้ไหม หน้าเหี้ยแต่จักแร้สวย <laughs> อือ อือ จักแร้เนียนกว่าหน้าอีก <laughs> เนี่ย ฮะ เจ๊ดูแลรักแร้ไงคะ อ้าว ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ พี่เมย์ก็ปกติของมันนะ <laughs> คอมเมนต์ไหนถ้ารู้ว่าเขาไม่อ่านไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องพิมพ์ เมื่อยมือเปล่า มันเมื่อยมือเปล่าๆค่ะ เข้าใจไหม คลิปสะดุดใช่ไหมคะ สวยจังเลยค่ะวันนี้มาค่ะมันก็ได้แค่นี้แหละค่ะ คอมเมนต์ไหนที่มันส่อไปในชะเป็นปอคอมเมนต์ไหนที่มันส่อไปในเชิงที่เราไม่ได้ให้เกียรติกัน แน่นอนอยู่ค่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วเบเลือกที่จะไม่อ่านอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ <laughs> กำจัดขนรักแร้ไงคะเบียร์ถอนค่ะถอนเบียร์ถอนจ้ะ เบียร์ถอนจ้ะ ใช่ค่ะโดนัทค่ะ กินโดนัทครับ ฟิลเตอร์อะไรครับไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ จะใส่ฟิลเตอร์ให้ดูจะใส่ฟิลเตอร์ให้ดู ฟิลเตอร์ไหนวะ เนี่ยเอฟเฟกต์ จะใส่ฟิลเตอร์ให้ดูนะน่ะแม่เนี่ยไฟฟิลเตอร์ นี่คือฟิลเตอร์ อ่ะเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์สวยงามให้ดู เนี่ยคือฟิลเตอร์ อันนี้คือฟิลเตอร์ อันนี้คือไม่ใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ได้ไหม อันนี้คือ ร้องเพลงให้ฟังนี่ค่ะ เดี๋ยวจะนอนแล้ว ทุกคนไปนอนกันดีกว่า ไปแล้ว ผ่านมากี่ปีก็รู้ว่าไปด่าเบียร์ไม่เจ็บ เบียร์ไม่รู้สึกเจ็บ ก็ยังด่ากันได้ไม่เบื่อหรอ อยากฟังเจ๊ร้องเพลงสาวนาสางไฟ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ เดี๋ยวให้พี่เอกก่อน ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนะคะ เราไม่อ่านนะ อ่ะส่งไข่ไว้รอพรุ่งนี้นะ